ความเดิม เมื่อตอนที่แล้ว
I say we throw him overboard. Who's with me? Henry, you're back.
ให้ตายสินี่กูทำเหมือนคุณชาลีมากเลยนะ เขาเหมือน จะมาช่วยเรา
You know, I could drop you right now and nobody would know.
หรืออาจจะ ไม่หรอก <laughs>
But why would I do that?
หวัดดีหนูตัวเล็กผู้ว่องไวอยากชวนไปเล่นด้วยกัน
อืม แต่ว่าตัวเธอใหญ่แล้วก็มีหนามแหลมเกินไปนะ
เจ้าเม่นน้ำแหลมตัวน้อยตรงนั้นลายอยากมาเป็นเพื่อนกันไหม
เธอก็มีหนามแหลมเหมือนฉันนะ แต่ว่าตัวเย็นเกินไป
ไม่มีที่ไหนไม่ว่าผู้ใดที่ให้ฉันเป็นเพื่อน ก็เหมือนจะยุ่งกันหมดทุกที อยากมีเพื่อนพ้อง
ขออรุณสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเอง StarMoon เล่นชัยนี่ผู้ไม่หยุดยั้งในการปล้นแล้วก็หายตัวไปแบบไม่ช่วยเอลี่นะครับ โอเคคุยกันดีกว่า เหมือนเราจะมาอยู่ที่อวกาศ ซึ่งมาอยู่
You're gonna be pretty tired of waking up like this.
ได้ไงผมก็ไม่ทราบแน่ชัดนะครับ
That's right, it's me.
โอเค ต
You thought you took me out.
อนนี้เปลี่ยน
Well, nobody gets away from the Toppat Clan.
พ่อปาร์ต หัวหน้าคนใหม่ เป็นมือขวานะครับเพราะว่า
As soon as we got into orbit, I made sure to go down and capture you.
คนก่อน หน้านั้นโดน จับไปแล้วครับ โอเค
Now,
ช่างมัน เถอะเราต้องหาวิธีรอดจากที่นี่ไปให้ได้ก่อน
enjoy your stay.
ทำยังไงดีนะ งั้นลองขยับตัวให้มากกว่านี้เผื่อช่วยได้แน่นอน เอาจริงสิ โอเค มันยังแข็งแกร่งได้ไม่พอ สมุดกับรีโมท งั้นเอาเป็นสมุดแล้วกัน ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่เราก็สามารถปลดกุญแจมือออกจากตรงนี้ได้แล้ว ว่าแต่เราจะใช้อะไรดีระหว่างขี้แงะกุญแจสมัยยุคดึกดำบรรพ์กับระเบิด ใช่แล้วระเบิด
Wait.
ระเบิดได้แน่นอน ใช่ มันระเบิดได้ แต่มันมากเกินไป ระเบิดแค่นี้สามารถระเบิดได้เกือบครึ่งหนึ่งเลยเหรอเนี่ย งั้นลองเป็นหมวกเหล็ก มัดพิฆาตทนทานต่อกระสุนได้
Be advised,
มันคือเหล็กหรืออะไรกันแน่นะ
Henry's escaped. He's on his way towards the main cabin now, coming from Wing 7.
แย่แล้วตอนนี้พลังของเขานั้นได้หมดลงแล้ว เฮนรี่ผู้นี้จะทำยังไงดี เขาปิดประตู
He's locked himself in Armory 7.
เหมือนกำลัง จะเจอคลังอาวุธชั้นดีเลยนะเนี่ย
Who left this open?
โอเคงั้นก็เงียบไปเลย Big Sword ดาบขนาดใหญ่ยักษ์โจมตีทีเดียว บอกเลยว่าไม่รอดแน่นอน โอเค ไปแล้วหนึ่งแล้วอีกสองตัวก็ไม่น่าใช่ งั้นเอาเป็น มันคืออะไรก็ไม่รู้ ดูท่าเหมือนแผนการจะไม่ค่อยจะสำเร็จเท่าไหร่ งั้นลองใช้ปืนลูกนี้ดู ว้าวนี่มันปืนคลาสสิกชัดๆเลยปืนสมัยเกม
I need an update on that Henry situation.
บอย
He's got one of our guns! He's mowing through us like crazy. We can't stop him!
ด้วยพลังปืน แห่งเกมตู้เกมนั้น
Do I gotta do everything around here?
สามารถ เอาชนะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง และตอนนี้ก็มาถึงมือขวา
Hello?
เวลาโดดกัน แต่ดูเหมือนเฮนรี่นั้นจะสู้ไม่ได้แม้แต่นิดเดียว
You should have stayed in your cell.
ฉันต้องเลือก choice อะ choice แรกก็ไม่รู้สิ น่าจะไม่รู้ อันนี้น่าจะกลายเป็นหิน โอเค ฉันจะกลายเป็นหินเพื่อป้องกันการ์ดการ์ดของแกมันโจมตีเอาแรงมากเกินไปตีทะลุหินเลยแต่ต้องใส่ชุดเกราะชุดเกราะ
That's not gonna help you.
ไม่รู้สิ ในตอนนี้เขานั้นสามารถต้าน
Impressive,
พลังของมือขวาแล้วเห็นดีนั้นได้มาทุหน้าต่างไปก็บินไป
but that's not gonna... There you are.
แต่มือขวานั้นได้ตัวจับเจอก็ทำการยิงเลเซอร์ ซึ่งเฮนรี่นั้นได้ทำการเดินเหยียบตรงเป็นเสาเสาพลังงาน ซึ่งเขานั้นกำลังครุ่นคิดอยู่แต่ตอนนี้ผมนั้นได้กาง barrier มาแผนของนายไม่สำเร็จ โอเค เอาใหม่โอเคงั้นฉันขอกดตรงเฮ้ยกดไม่ทันเนาะโอเค อย่าให้มีครั้งที่สองก็แล้วกันจึ๊บกระโดดตุ้มโอ้โหนี่มันพอโอ้โห
Chief, lost a solar panel.
นี่ สามารถทำลายเสาพลังงานไฟฟ้าพังเลยเหรอเนี่ย
Okay.
นี่มันชุดเกราะอะไรกันแน่เนี่ย
Snippy.
โอเคตอนนี้มือขวานั้นกำลังตรวจหาอยู่ว่าเฮนรี่อยู่ไหน
Where'd he go?
แต่ตอนนี้เรานั้นก็ได้ถึงต้องเลือก choice แล้ว มันมีสี่ฝั่งโลกแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ งั้นเลือกตรงกลางก่อน โอเค แค่นี้ก็ปลอดภัยแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ เนี่ยมัน เอ้า โอเค <laughs> ดูเหมือนแผนนี้ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ งั้นเอาเป็นกลมๆแล้วกัน ไปเลย มันคืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าผมนั้นจะมีโอกาสชนะไหม
Hey, sir. Sorry to bother you. One of our offsite drop pods is on a direct collision course with the station. What? 3,
หรือนี่มันคือแคปซูลที่เอาไว้หลบหนีกันแน่
2, 1.
เย้ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันทะลุนี่คือทะลุเครื่องบินเลยเหรอเนี่ย โอเค ตอนนี้เรานั้นก็ตกมาถึงโลกอย่างปลอดภัยและสงบมาก ไม่โอเค ตอนนี้มือขวาก็ยังรอดชีวิต แต่รอดไปแล้วจะได้อะไรอะเพราะชนะเดียวการ
He took out our central core.
ทำลาย พลังงาน จุด สำคัญของนายแล้วซึ่งนายจะไม่
We don't have any power.
สามารถทำลายได้
Can't really get down to Earth without it.
อีกต่อไปไงล่ะ
We're kind of just stuck.
มือขวาแผนของนายไม่สำเร็จ แน่
Who was that guy anyway?
โชคดีแล้วกัน
Why'd you
แล้วก็ จบบริบูรณ์ ขอบคุณครับ เอาอะจบช่วงนี้แล้วก็มาช่วยเอลี่กันเลยดีกว่า เอลี่ <laughs> โอเค โอเค มา โอ เค
Wait, you have a tank?
เดี๋ยวเหมือนเอลี่เขาจะบอกว่านายมีรถถังใช่ไหมเฮน รี่โอเค
You said you stole this from the Toppats?
รู้สึกเหมือนความสนุกกำลัง จะมาต่อจากนี้แหละ
That name sounds familiar. I think I heard of them when I was getting locked up at the Wall. Criminal organization, right? And you crossed them, huh? We gotta put this bad boy to use. What do you say we hit 'em again? I don't know about you, but I'm running pretty low on cash. Great. I'll get in touch with my contacts and find out where they're at.
1วันต่อมา โอเค ตอนนี้เตรียม ตัวพร้อมที่
These tracks should lead us right to the secret Toppat base.
จะสู้แล้ว ถึงแม้จะมีรถถัง คันเดียวก็เถอะ
We might even find.
แต่ฝั่งศัตรูนั้น ก็รถไฟ
That's it. The transport train.
1 2 3 4 5 เดี๋ยวนี่มันเกิน
I think there's supposed to be.
17 หรือ 18 หรือ 20 คันแต่
There it is. Their money cart.
คันหนึ่งจะมีเงินมหาศาล
I'm pretty sure that cart contains all the money they've amassed.
ซ่อนอยู่
There's our payday. Let's take it to 'em.
โอเค ตอนนี้ เพลงมาแล้วงั้นก็ถึงเวลา
Oi, you hear that?
ความเท่ระดับ super epic ตอนนี้เขาได้ทำการพร้อมที่จะยิงใส่เฮนรี่กับเอลี่ครับ ตอนนี้เขาได้ทำการเตรียม กระสุน missile ที่มีปืนไม่ใช่มีดาบ โอเคมา ต้องเลือก choice แล้ว งั้นต้อง ซ่อนตัว โอเค ทีนี้ ก็ปลอดภัยทุก
We should have just done this from the beginning.
อย่างแล้ว ดูเหมือนจะไปชนกับหิน โอเค งั้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ โอเค ได้ที่เราต้องเลือก choice อีกครั้งหนึ่ง งั้นขอเลือก choice เป็นปืนใหญ่ยิง
Nice shot.
<laughs> ที่จริงอ่ะ ฉันไม่ได้ยิงนายหรอก แต่ฉันยิงโดนหินเพื่อให้รถไฟอ่ะมาชนกับหิน และแผนของนายก็จะไม่มีวันสำเร็จ พูดครั้งที่สองอีกแล้ว
Well, that's one way to do it.
โอ้ไม่ นะปืนใหญ่ของฉันถูกพังแต่อย่างน้อยเราก็
Now, how are we gonna get all this money out of here?
ได้ขุ มทรัพย์สมบัติเงินอย่างมหาศาล จะใช้แผนอะไรดี คิดในแง่ดีกระเป๋านี้ก็น่าจะเป็นกระเป๋าวิเศษที่สามารถใส่เท่าไหร่ก็ได้นะ ซึ่งมันคงไม่ใช้ เวลา นานหรอก
Man, this is gonna take forever.
โอเค มันก็มีผิดพลาดก็ได้บ้างแหละ งั้นเอาร่มแล้วกัน เงินใหญ่ขนาดนี้ร่มแค่นี้มันจะพอเหรอ โอเค ผมเชื่อครับ มันพอ แต่มันสูงมากๆแล้วจะทำยังไงต่อ
So, now
Oi,
มาถึงแล้วสินะมือขวา
this doesn't belong to you.
ทีนี้1ปะทะ2จะใช้อะไรดี เข็มเพื่อต่อสู้เหมือนกับ ฮอนเนก ที่วันนี้เราเป็นคู่หูกันขอทำการโอ้โหมืดสู้พร้อมกัน นี่คือพลังแห่งการสามัคคีกันไงล่ะ และฉันก็ ชนะมือขวาได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว
Seems like we're out of the danger zone.
โอเคแล้วก็ได้เจ็ตแพ็กที่มันเป็นส่วนขาของมือขวามา
That should do the trick.
แล้วก็บินไป โอเคใช่ ก็ขอพูดอะไรมากกว่านั้นนิดนึงก็แล้วกันนะครับ คือ เจ็ตแพ็กแค่นี้แต่เงินน่าจะหนักอยู่นะ แต่ช่างเถอะ นี่ก็น่าจะเป็นฉากจบที่ดี นี่ โอเค แล้วก็จบไปอีกฉากจบที่2 ตอนนี้ก็เหลืออีก3 งั้นไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เจอกันใหม่ โชคดี